Maybe it's a dream, maybe nothing else is real, but it wouldn't mean a thing if I told you how I feel. So I'm tired of all the pain, of the misery inside, and I wish that I. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast.
จี ที เออะไรเนี่ยอะไร
เรามาวอร์มเกิลเรามาวอร์มเกิลกากกันดีกว่ามา
เอาปะล่ะ
เออผมอัดคลิปอยู่เนี่ย
มาเจอกันกับพี่มา
มาเป็นกับผม
เจอกับผมก็ได้
เล่นฮอนอยู่ไงโอ้ย
ใจพี่นุใจพี่นุใจ วอร์มเกิลอัดคลิปดีเซิร์ตอีเกิลไอดียี่สิบเอ็ดห้าร้อยบาทท้าไปแล้ว
โอ้ท้ามาเร็วนะเนี่ย โอ้พี่อย่ามาดิ ผมจะแพ้พี่เปล่าๆนะพี่เทพขนาดเนี้ย
ไอ้กุ้งยิงทำไมเนี่ย
มึงยิงกูทำไมไอ้กูว่า
จะตายไหมอ่ะ
สวัสดีนาย
มึงอ่ะไม่เกี่ยวหรอก
ตายไหมอ่ะเออ
เดี๋ยวพี่อ่อนให้เดี๋ยวพี่อ่อนให้
นี่เรียกว่าอ่อนเหรอเนี่ยฮะ
มีเกิดกับกูเลยดีกว่ามึงเกิดกับกูไหม
เอออย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่อ่อนให้เดี๋ยวพี่อ่อนให้
นี่ไม่เรียกอ่อนแล้ว
อุ้ยโอ้โหพี่แพ้น้องนี่มันเป็นอะไรที่พี่จะไม่น่าจดจำแล้ว
โอ้ มันฟุกพี่มันฟุก
มันอาจจะฟุกไปก็ได้พี่ต้องท้าเต้นน้องใหม่
บัสตูนท้ากันผมอยู่
เอาดิกูว่า ไอ้กูว่าก็ดิ
คุณสปอร์ตศูนย์เนี่ยจะให้ยังไงเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวที่ฝีมือพี่ฝีมือ
ท้ามาดิโอ้
โอ้อะไรเนี่ย
มึงท้ายังไงมึงอยู่บนรถไอ้ควายเอ้ย
โอ้มิสเตอร์สแตทมาอีกแล้ว
พี่บอกเลยว่าพี่อ่อนให้ใช่ไหม
ลงแล้วเนี่ย
ตอนนี้พี่เอาจริงแล้วนะ
โอ้
ท้าดิโอ้
ไหน ไหนลงไหนไหนเพิ่ง
เป็นอะไรที่พูดได้ว่ามันดีมาก
ไหนไหนอ่ะ ปิดด่วนโอ้ปิดด่วน
โอ้อีกแล้วโอ้ยมันเป็นอะไรที่แย่นะแบบนี้เนี่ย
<laughs>
แย่นะแย่นะ
มันมันมันเป็นการฟุกพี่มันเป็นการฟุก
นี่น้องแอบใช้โปรหรือเปล่าเอ้ย
เอาพี่ตีไปไหนอ่ะ
เปล่าโหถ่ายคลิปอยู่อย่างนี้จะใช้โปรได้ไง
สิ่งเงียบ รู้สึกว่าตอนที่น้อง
คนเขาก็เห็น
รู้สึกว่าน้องชนะพี่นี่เป็นเป็นอะไรที่แบบมันไม่น่า
มันเป็นอะไรที่ฟุก มันเป็นอะไรที่ฟุก
มันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะจำ
อืมใช่ พี่อย่าไปจดจำเลย
แพ้ฟุกนี่มันใช้ไม่ได้เนี่ย
เนี่ยผมแพ้พี่แน่นอนตาเนี่ย
โอ้อีกแล้ว
โอ้อีกแล้วอะไรดีอ่ะ
อีกแล้ว โอ้พี่แค่ขอถึงแค่ แค่สี่ร้อยเองนี่พี่ชนะตั้งสามร้อยเก้าสิบเก้าครั้งเลยเนี่ย
โอ้ได้พี่ ครั้งนี้ผมผมว่าพี่ชนะผมแน่นอน
เอาพี่ตี ตีเลยไหมเนี่ย
พวกมันเหมืองแร่
โอ้อีกแล้ว
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้
พี่ตีเล่นไหมเนี่ย
ถ้า นี่น้องนี่พี่จะเริ่มหัวร้อนแล้วนะเนี่ย
โอ้โห ถึงกับหัวร้อนเลย
น้องน่าจะรู้ใช่ไหมถ้าพี่หัวร้อนนี่ไม่มีใครชนะพี่ได้
ใช่ผมรู้
แต่ใจ
หัวร้อนเลยเว้ย
โอ้โห
หัวร้อน
แย่แล้วครับแย่แล้วครับ
ที่ตอนนั้นผมชนะพี่ไปสามครั้ง
เย้
เฮือดับ <laughs> พอพี่
หัวร้อน
อย่ามาท้าผม
เย้
เฟ
<laughs> อย่า
ล
พอ
เฟล
ไม่ต้องท้าผมเลย
เฟล
เย้ สี่ร้อยแล้ว
แรกเลย
ผมชนะ
เออตอนกี้พี่สับแล้วตอนกี้พี่สับทำไมพี่โดนทำไมพี่น้องโดนด้วยวะ
เอ้าก็โดนดิทำไมจะไม่โดนโอ้ผมชนะตั้งสี่ร้อยสิบสองนะรู้ยัง
เออ เอาชนะมากกว่าพี่ในมันไม่มีสิทธิ์นะแบบนี้
โอ้อะไรเนี่ย
พี่เลยนะที่ต้องชนะมากกว่าน้อง
อ้าว
แต่เล่นสเต็ปเดิมที่เพื่ออาจจะฟุกโดนมันกับน้องติอ้าว
<laughs>
ว้าย
พี่วิ่งมาตรงๆเลยอย่างนี้ก็โดนดิ
พี่จะเล่นสเต็ปเดิมพี่แล้วนะน้องน่าจะจำท่านี้นี่น้องน่าจะจำท่านี้ได้ใช่ไหม
เจ็บขาใช่ไหม ได้ โอ้ยายา เหือตะ
สเต็ปเก่าจำได้ใช่ไหม
ทำได้โคตรเทพ โอ้โห
ตั้ง
เอาพี่ตีไปไหนเนี่ย
ถ้าครบห้า ถ้าครบห้าวิต้นไหลก็พิมพ์ว่าค้างเลยนะ
อ๋อ
นะห้าวิค้าง
เหือตายหัวแตก
โอ้แบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากสุดยอดไปเลยนะลูกพี่ให้พี่อัดคลิปด้วยดีกว่าวะ
อ่าดูนะ
เอออ้าวตีได้
สเต็ป
สเต็ปเทพใช่ไหมตีสเต็ปเทพ
จำได้สิ
ได้ดูนะสเต็ป ผม
อ๋ออ๋อ โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนแหลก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 
น้องนะ พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะไปลง skin โรบินอยู่ด้วย
อู้ยิงไม่โดน
โอ้อะไร
พี่ว่าจะไปลง skin โรบิน
โรบิน
นะฮะ skin เก่าพี่ที่พี่ถนัด
อ๋อ อ๋อโรบินที่เป็นพวกแบทแมนใช่ปะ
ไม่ใช่โรบินคนละโรบินเนี่ยวันพีซในวันพีซเนี่ย
อ๋อ อ๋อนิโคโรบิน
อ่า
ที่ใช้ เชียนฟูเล่เหรอ
อ่ะ อ่ะพี่ใช้ skin นั้นแหละแล้วพี่ก็มาเจอกับน้องบ่อยมาก
เอ้ ยเจ็บเว้ย
แล้วก็พี่ชนะน้องบ่อยมาก
เฮ้ยอยาอยาอยากาก
ให้พี่เอาไปใช้ดีกว่าวะ
โอ้กากจังเลย
กิจกรรมวิ่งทิปชนะเอาไปเลย
โอ้ยี่สิบเอ็ม
ยี่สิบ M
อย่างเยอะเลย
พี่มีอยู่ห้าสิบ M ว่ะทำไงดีวะ
อ่ะผมมีอยู่สี่สิบเอ็มเองขอห้าเอ็มดิ
โอ้ไม่ให้
โอ้ยนี่เทพจริง
เออไหนบอกพี่บอกว่าเหรียญหนึ่งเอ็มโอ้พี่นี่หลอกดีเนาะ
เขาเรียกว่าการหลอกลวง
พูดต้องมาพูดคนเดียวสักหน่อย
โอ้ ทำไมเดี๋ยวนี้
ปัญหาก็คือว่าพี่เก็บไว้ในธนาคาร
อ๋อ
Only miss the sun when it starts
โอ้ท้ามาอีกแล้วเดี๋ยวผมก็แพ้พี่จนได้แหละ
Only know you love her when
รู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้วเว้ย เวลาท่านผ่านไปไว
Only know you've been high when you're feeling
ไอ้พวกขอยิงนัดเดียวนะ
เพื่อ
โอ้
ต่อไปผมเห็นชื่อพี่ผมจะไม่รับชื่อพี่แล้ว
Only know you love her
เหลือเท่าไหร่
let her go.
ฮัลโหลโอใครทำเปียกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พวกทำไมไม่พูดวะ
โอเค
อัดคลิปสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่ากูโป
เพื่อต
Slow and they go so fast.
เป็นที่แย่นะจริงไหม อาร์ต
ดูดูสเต็ปนะรอบนี้ไม่พลาด
You see it when you close your eyes.
กูขอยิงนัด เดียว
ไอ้เหี้ย
Maybe one day you'll understand why
อัด อยู่เปล่าว่าไม่อัดหรอก ไม่ค่อยอยากอัดหรอก
everything you touch surely
อู้อะไรอู้อะไร
dies.
พี่อัดนี่ถ้าพี่อัดส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกแบบ
โอ้
But you only need the light when it's burning low.
เล่นเกิลในพวกนี้แน่ขับเกิ ล เกิลแบบกากๆโง่ๆ คน
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
กู ขอยิงนัดเดียว
ก็จะไปลง skin เกิลสักหน่อย
อย่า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  เย็น
Only know you've been high when you're feeling low.
พี่ว่าจะไป ลง skin เกิลสักหน่อย
ใคร
Only hate the road when you're missing
พี่
ใครถาม
home. Only know you love her when you let her go.
ขอยิงนัดเดียวไอ้กลัวเอ้ยแค่นี้ก็ยำเป็นยิงละโอ้ยกลัว
เออใครถาม น้องพูดแบบนี้กับพี่ไง
อ่ายิงอ่ะยิงอ่ะ
เราเล่นพี่เราเล่น
Staring at the ceiling in the dark,
อ่ายิ งยิงดิเร็ว
โอ้พี่อย่านะ
same old empty
อย่า
ไอ้กลัวเอ้
feeling in your
ย
ๆจ้า
heart.
เหี้ยอะไรเนี่ย
As love comes
น้องน้อง
มาดู
slowly and it
ทำร้ายจิตใจ
ผมจะโชว์สเต็ปเทพ ผม
goes so fast.
นี่น้องทำร้ายจิตใจพี่มาก
เร็วๆยิง
Well, you see it when you fall asleep, the love
เร็วๆสิ มายิง
โอ้ใครเขาจะมายิงกันอย่างนี้เล่า
to touch and never to keep.
อุ้ยเหี้ยตัด
Cause you love her too much and you dive too deep.
ไปเหี้ย อะไรมัน
อุ้ยเรื่องจะมองไม่เห็นแล้วว่ะ
Well, you only need the light when it's burning low.
ใส่แว่นเลยพี่
ใช่คนละเรื่องเลย
Only miss the sun when it
ยิงกูทำไม
เกินเก่ง
starts to
เนี่ย
ใน
snow.
ยิงกูทำไม
บ้านพี่มันมืด
Only know you
ก็กูบอกว่าขอ
เปิดไฟดิ
love her when you let her go.
ยิงนัดเดียว
อ่ะก็ได้หายพี่เปิดแล้วเนี่ย
เพื่อพอปิดคลิป
บอบอบอ
Oh no, you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.